ครับสวัสดีนะครับ สวัสดี
เฮ้ยที่ทำทางสนุกดูไฟดันนะ
ตอนเช้า ไหน
ไหน
ตรงที่มันนุ่มๆ
ตรงนั้นนะ
ตรงทางเข้านะ ตรงนุ่มๆฮะ
โอเค เจ้าดินทรายดิต้องหาดินทรายดินเหนียวไปจะได้เกิด
เฮ้ยก็จะเสร็จงานแล้วครับ
มันไม่มีแล้วดินสายทีนี้เอา วิ่งไปมันอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยว
เก็บงานวันนี้
ทราย เมื่อวานแกบอกให้ทำทางจะทำง่ายตาเดี๋ยววิ่งดิก็เละอีกที
วันนี้เพลียครับ ตื่นสายหน่อย 7 โมงครับ 7:10 ตื่น <coughs> โอ้ปลาบอน
ลายอยู่
เออ ไม่มีปลาช่อนอยู่ ตัวเดียวนั่นแหละ
มีตะเกียงเอาแบบนึงมีตะเกียงนะ
แล้วก็กับปลาซิว ปลาซิวเยอะอยู่ มันไล่กินแต่ปลาซิวอะ
นาน
โอ้ รถวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นรถน้ำมันหมดครับ
อยู่นี่เป็นไง
โอ้ พี่เนี่ย ผมไปส่งเมื่อคืนครับ ไปส่งวัยรุ่นกัมพูชา เขาไม่ใช่วัยรุ่นกัมพูชานะครับ เขาเป็นคนไทยนี่แหละ แต่พากันเรียก
เฮ้ยกล้องข้ามมาแล้วเว้ย เฮ้ยข้ามมาแล้วเว้ย
โทรบ้าน ช่วยกันหน่อยข้าวมาแล้ว
เริ่มตรังแล้วเอาเบอร์เวียนไป
ดูอีกเดินไปนะปุ๊บ
หิวหิวหิว อ่ะเรื่องเด็กยังอดมาอยู่เหรอ
โอ้โห
โอ้ได้ <laughs> ใส่เลย
หิว
<laughs> หิวจัด ดีแล้วมันไปจิกมืออ่ะ จิกมือวันนั้น โอ้ เกือบเลือด แผนกแบกน้ำ
ดูมันขับแต่ละทีแต่เมื่อวานมันดังมากเลยทีเมื่อวาน แอะแอะแอะ
วัยรุ่นกัมพูชา เฮ้ย รถนี้สติกเกอร์เยอะครับ
กินไม่เรียกเขาเลยเนาะนี่ฮะ
น่าจะขี่สบาย
นี่
ไม่สนพูดนี้แล้ว
เวลาเขากินนี่พี่เองเขากิน มันเช้ามันหิวแก่
ไม่เป็นไรพี่ประมาณ ไม่นานหรอกก็หมดแล้ว
วันหนึ่งพอดี
ไม่ถึง
ที่ทำให้ได้ถึงหมดนะ คืนนี้เกิ
ทำเล่นอะไรพี่ต้องเก็บบอยอีกเลย
ถึง100เที่ยวไหมนี่
ถึง
ถึงเยอะนะ
วันหนึ่งเนี่ย
ถึงวันแล้วพี่
ระดับเซียนแล้วนะ
ระดับดินแข็งนะ
ทุ่มเดินนะ
ใหญ่
อะไรนู้นนะ
หน้าตรงนั้นหน้าไหม ทางลงมั้ง
ฮะ
ทำสโลปเป็นทางลง
ตรงโน้นนะ
ให้กบไปช่วงนู้น
น่าทำเป็นไอ้ยอมๆอ่ะไว้ยืนเขาวันเนี่ยเป็นจุดเป็นจุด
โน่นไงยืนวางแหข้างในนะ
ตรงนี้มันลึกเกิน
ข้างล่าง ที่น้ำมันจะขึ้นเต็มนี้บ่ไม่เต็มหรอก
โอ้สัตว์เป็นสุดยอดเลยสระนี้ มันไม่มีทางน้ำเข้าเนาะมีแต่น้ำฝนล้วนๆ
ถ้านี่ก็ประมาณนี้เลยนะน้ำอ่ะ
ประมาณที่
<laughs> ถ้าทำร่องน้ำมาจากนู่นมาเข้านี่เต็ม ตรงนั้นก็ไม่ต้องกลบใส่ท่อเลยนะ แต่ก่อนตรงนี้ไม่ได้เป็นสระนะครับมันเป็นสระแบบ คลองเล็กๆอยู่ฝั่งนู้นเลย แล้วเสตินขยายมาถึงนี่
แต่ฟังนู่นทำไง
ฮะ ไหน ไป
ปิดพอไหมล่ะ ฮะ
นี่นะ อะไร
แต่ฟังข้างบนคูณนั่นแหละ
ไว้งั้นเลย
ไว้งั้นเลยวะ
มันมีแต่ต้นคูณต้นไอ้นั่นเลย ต้นสำคัญสำคัญทั้งหมดเลยตรงนั้น
ไม่ต้องทำ
เอาได้ตรงนู้นดินพอไหมล่ะ
ไม่พอ
ได้เอาไปตักขายหมดเลย
เนี่ยให้ทธงเอาไปเทไงวันนี้แหละ
ตรงต้องวิ่งไกล
ไม่วิ่งไกลแต่ถอยไกลนะดูอ่ะ
ถอยอย่างนี้เลย
มีโค้งอีกแง่
<laughs> ถอยดีๆนะ ตกช้า <laughs> แคบด้วย
ดังเลยเนาะ
ไอทีคงหายเอ้าขึ้นไปเมื่อกี้หายไปแล้ววะ
อยู่ฝั่งนู้นเหรออยู่ในป่า ในไก่เมื่อคืนมีใครได้กินบ้าง ไม่สุกหรอก
ว่า
เฮ้ยเมาเลยมึง
เอามาทอดต่อ
เออ ตื่นมาก็เช็ดแต่รถเลย ไม่รู้เช็ดทำไมนักหนาหรอก
บ้านผมเด้อ เช็ดบ้านผมผมทำความสะอาดบ้านผมเลยนี่
เออบ้านอยู่ข้างในไปทำข้างใน มาทำอะไรข้างนอกโอ
บ้ริเวณบ้านข้างนอกผมทำความสะอาดเลย
<laughs> ก็ เมื่อคืนพากันหนีฝนแม่
โอ้
จะหนีทำไมไม่รู้รถไถก็มี
ไม่รู้อยู่รถไทยก็มี จานชูก็ไม่ดูเลยเนาะมีการขนอน
ผมดูอ่ะผมยังไม่หนีเลย
เออ
ฮะ
ไอผมนึกว่าแต่มันจะมาแรงเออ
<laughs>
โอ้ตกแรงเอาไม่ได้แล้วลื่นตรงนั้นแหละ
ลื่น
ถ้าแกบอกว่าใช้ให้มันระเบิดไปเลยอย่าง
วัวพี่ใช้ให้ระเบิดเลย นี่
ใช้ให้มันระเบิดได้อยู่แต่มันเสียดายอย่างไหน อย่างในใหม่ ทั้งสองเลยนะ
ก็อีกด้าน
ฮะ
ได้อีกเดือน
ถึงเดือนเหรอ
หนึ่ง ถึงไหมผมว่าถึง
แต่ถ้าวิ่งปากบัวถึงแต่ถ้าวิ่งแบบแต่คอนกรีตไม่ถึงหรอก
ยางอยู่สวยอยู่ไปดูรถทงอ่ะแต่ก่อนเละกว่านี้ เมื่อเช้ายังไม่อยากลุก
ลุกมาแล้วก็มันเป็นเหมือนไม่ได้นอนไหม
ไม่อะไร
มันรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนอ่ะ
เมื่อยเนาะผมนอนสะดุ้งตื่น7
เออ
โมงพอดีเลยอ่ะ
ปกติจันชูตื่นผมตื่นมาจันชูต้องเห็นอาจารย์ชูแล้ว
โอ้ตื่นไม่ไหว นอนต่อ <laughs> หมอบเนาะ
เช็ดแมงก็มองอีก นี่นะครับอะไรแต่งมันเยอะ ไม่ใช่สบายนะ
ใส่แล้วก็ต้องดูแล
ไอคนขับไอ คนดูคลิปก็พูดได้เลย อยากให้มาขับดูจังเลย พวกไหนเก่งๆเนี่ย
ข้าวยังไม่ อะไรนะเขาบอกว่า ดูแลแต่รถข้าวไม่ต้องกิน อดข้าว เช็ดอยู่นั่นแหละ <laughs> มันจะเช็ด นี่พี่ดูคันนี้อ่ะนี่ยางรถบดเห็นไหม เนี่ยยางรถบด
โอ้อัน
ไม่มีดอกเลย
นี้ถ้าวิ่งไปไกลๆก็เสี่ยงที่นี่ไง
นี่ยางรถบด <laughs> ไหนครับซีตรงไหนมันหักตรง
อยู่บะ นี่บาดอะไร
ขนาดเอารถเครื่องรวมๆมายังขายได้ไวกว่า <laughs> นี่ เอา รถดีๆมาไม่มีคนอยากได้แล้วนี่ เอารถเครื่องรวมๆมาไปแล้วโอ้กำ
คงมาช้า
วันนี้ก็จะเก็บงานนะครับเสร็จแล้ว
วันสุดท้ายวะ สุดท้ายวะจันจูสุดท้ายของรถดำ
สุดท้ายของรถดำ
ใช่ไหม แต่ไม่โคก็ได้อีก <coughs> วันหนึ่งสองวันอยู่
ของนี้เสร็จวันนี้พร้อมกันเลย
เธอนาดู
ใคร
ทำอะไรเสร็จเร็วด้วย
จะได้ย้ายเนาะ
อยากย้ายแล้วบ่
โอ้ จำเจแล้ว
อยากไปอยู่แถวโควิดแล้วบ่
โอ้ย
โควิดเยอะนะ แถวกระสังอะ
เราอยู่
อะไรกว่านี้
ถ้าเราอยู่แต่ในบ่อไม่เป็นไรหรอก เราอย่าออกไปข้างนอก ถ้าเราไปนู่นเขาไม่กักตัววะเนาะ
เอ๊ะกักเอ๊ะ เราทำงานเนาะ เราไม่ได้มาจากแบบพื้นที่เสี่ยงเนาะ
โอ้ ตอนเย็น
แต่เขาทำสีได้สวย ทำสีได้ถือหนาอยู่คันนี้
นะ มันอยู่ที่เราตัวพี่ อยู่ที่เถ้าแก่ซื้อสีมาเยอะตัว เขาทำสีน่ะ เถ้าแก่ซื้อสีเยอะ เขาก็อัดให้เยอะ
ดูติ ที่ทำสีหนานะ
ถ้า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ครับ สวัสดีครับ